เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ EP ที่ 4 แล้วนะฮะ EP นี้เราจะมาเปิดกล่องนะฮะที่ได้มาจากpart ที่แล้วครับผมที่เราไปถล่มฐานทัพเรือมานะ ก่อนอื่นครับผมหาทองที่ไปหามาก่อนโอเคนี่ทองนะ หมดยังวะ เจ็บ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  ทองมี50ได้อยู่เพื่อน ต่อมึงพร้อมหรือยัง เดี๋ยว
อืม
ผมจะให้ดูนะท่านผู้ชมว่าเราได้กล่องมาเยอะขนาดไหน ดูนี่สิโอ้ดูกล่องทองนั่นสิว้าว แล้วก็มีผลไม้ที่เรายังไม่ได้กินนะ2กล่องเตาเกะกะวะ นี่ฮะเป็นผลโดรุโดรุกับผลเมโลเมโลนะฮะของมิสเตอร์ทีกับแฮนค็อกนะครับ มาเราจะเริ่มจากการ craft กุญแจ เตาใช้ทองให้หมดเลยปะ
เออ
ได้มา16ว่ะ กล่องเรามีเท่าไหร่ โอเคได้อยู่ พร้อมหรือยัง หยิบกล่องไม้ไปคนละกล่อง
มึงเปิดเลย
หยิบกล่องไม้ไปคนละกล่อง
กูให้มึงเปิดเลย
ให้กูเปิดคนเดียวเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันจะดีเหรอวะ เปิด
เหลือไว้ให้กูสามกล่อง
กูเปิดเลยนะ
เออเออ
ท่านผู้ชมฮะกล่องแรกกล่องไม้มาดูซิจะได้อะไร กึ๊บ คิโลคิโลผลของใครวะ <laughs> ผลของใครวะคิโลคิโล
ผลน้ำหนัก
อ๋อกิโลกิโล ต่อไป กล่องที่2นะฮะมาว่ากล่องไม้จะได้มีโอกาสได้โลเกียป่าวะ
ไม่ก็มี
จึ๊บ โกมุโกมุเต๋าพอไม่ลูฟี่ <laughs> อย่างเพื่อน
กระจอก
เฮ้ยผลลูฟี่นะเว้ยแปลงเป็นเกสีได้นะหรือเปล่า
เออกระจอกจะเสียได้จริงแต่ต้องมีฮาคิก่อน
ต่อไป กล่องที่3มา ซาบิซาบิ ซาบิ ผลนี้ไม่รู้ว่ะ สายอะไรวะ พารามิเซีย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 ไอ้เหี้ยพารามิเซียหมดเลย ต่อไปอ๋อต่อไป เอ้าไอ้เหี้ยหลุด
กูก็หลุด
A few moments later.
มาโอเคฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อกี้เราหลุดนะครับแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะเปิดกล่องต่อเต๋าเปิดนะครับเพื่อนมึงจะเปิดไหมให้กูเปิดคนเดียวเลย
เปิดเด
ได้
กูเปิด
มาเปิดเลยเพื่อนกล่องเงินเพื่อนกล่องเงิน นะ3 2 1โดโอริโอริอะไรโอริโออะ พารามิเซียอีกละ โถย
รอดูกู
2 3 4 5ได้อะไรอะเฮ้ยเฮียเปิดที มึงจะเปิดหมดแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยหยิบมาหมดแบบเฮียอะไรเนี่ย
ผลกระจอก
ได้ ได้โลเกียป่าวะ เจ็บเอ้าโอริโอริอีกละเอ้าได้ผลกูได้ผลซ้ำสองผล
ไม่ได้เลย
เฮ้ยกองทองกองทอง คนละสามคนละสาม ต่อกองทองคนละสามเลยเพื่อน เนี่ยมันต้องมาละโลเกียต้องมาบอกเลย มึงเปิดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยงก่อน
เฮ้ยเพื่อน เอาละเวลาที่น่าตื่นเต้นมาเปิดข้างนอกดีกว่าเวลาที่น่าตื่นเต้นเปิดข้างนอกดีกว่า
เอาละ เอาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลยกล่องแรกกล่องแรก ยามิไอ้เหี้ย
ยามิ
ของกู จุ๊บ ยูกิยูกิว่ะ ผลที่สอง เมล่าเมล่า
แดกคู่กับยามิดิ
ต่อไป ยามิว่ะ
เออกินคู่กันเลยยามิกับเมลาน่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวตาย มึงได้อะไรบ้าง
พิก้าโอ้ได้อยู่
เฮ้ยพิกะพิกะได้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 
เอาไว้วาร์ปไงเฮีย
เฮ้ยได้โลเกียยูกิผลของใครวะ ยูกิมันอ๋อหิมะหิมะผลของโมเน่
ไอหิมะได้ไง
เพื่อนกูจะกินเมล่านะ จะกินเม
กูแดกแล้วพิก้า
กูกินเมล่านะ
เรียบร้อย
ท่านผู้ชมฮะ ผมจะกินเมล่าแล้วนะ เออ เข้าไปแล้วมึงเมล่าเมล่าไอ้สัส
จัดสกิลก่อน
ไปท่าดาบไม่จำเป็นแล้วอย่าออกไปให้หมดเลย เหลือไว้แค่โซก็พอ ท่าโจมตีระยะใกล้ โอเค จัดท่าดาบ ชึบ โซ โซไว้นี่ หิ่งห้อยเพลิง กางเขน เพลิงแล้วก็นี่ แล้วก็ปืนเพลิง หมัดเพลิงไม่ต้องหรอก เรื่องหมัดเพลิงไว้อันติ
เอาดาบแสงกูไปไหมกูปั๊มได้เรื่อยๆเลย
เฮ้ยมายืมดิมายืมหน่อยแล้ว ได้เหรอวะเนี่ย
ได้
ไม่เข้าตัวกูสัตว์ใจไม่ได้
เข้าเอาไม่ได้นะ
ไม่ได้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 
อ๋อกูเก็บไปใช้
เอ้ยเหี้ยแล้วเราจะลงจากเรือไงวะ
<laughs> เอากูวาร์ปได้อะครับ
นะ
ปึ๊บ นะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูลงจากเรือยังไง
ก็โซระโดดไง
กูตกน้ำแน่
ตกได้อยู่มันแค่มึนหัว
ระยะนี้กูตกแน่
ก็วิ่งมาดิ
โซ ต้องเปิดในท่าโซ ไม่ใช่ไม่กล้าวะ เฮ้ย
เดี๋ยวกูลงให้ดูเนี่ย
ได้ละได้ละ ต้องลองพลังวะ
น้ำบล็อกเดียวไม่เป็นไร
เต๋า
สองบล็อกเอามึงหัวนะ
ไปลองพลังอยู่ค่ายทหารนั่นเถอะ เย้ฝนไฟกับฝนแสงว่ะ ของมึงวาร์ปได้ไกลเท่าไหร่วะ
เดี๋ยว
กระจกยาตะ
ไกลมากอะครับ
กระจกยาตะสิเนาะ ลุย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 ทำไมเราไม่ขับเรือมาวะตาขับเรือตามมาหน่อยดิ
กูว่ามาละ
ฮะ มึงถึงนู่นแล้วเหรอ สาระปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้วาร์ปไกลขนาดนั้นไอ้สัส
เอ้าทำไมมึงอยู่นู่นเร็วจังอะ
ก็เร็วอะครับ
ฮะ อย่าเหลือให้กูปั๊มด้วยเพื่อน ไอ้เหี้ยพลังมึงโกงสัตว์เลยอะแล้วกูจะกลับไงวะเนี่ย
ถ้ามันก็วิ่งกลับดิ
พารามิเซเป็นอมตะพารามิเซเป็นอมตะ อ๋อกูรู้ละว่ายน้ำกลับดีกว่า
เออ
<laughs> ความคิดดีปะล่ะ
เยี่ยมมาเลย
ความคิดของพระเจ้าเว้ย เหี้ยตัวมึงแม่งพลังมึงโกงอะ
โกงอะไรวะ งั้นงั้นเหรอวะ
เอาแล้วกูโดดลงมาทำไมวะเนี่ย อ๋อถึงแล้วอีพลังมึงโคตรโกงเลย ในเวลา <laughs> ม่านเพิง โดนไอสัตว์โดนไอ้เหี้ย มัดอัคคี
แล้วมึงเผากูทำไมไอ้สัตว์
มึงเป็นโลเกียงไม่ตายหรอก
เอาแต่ไฟก็ติดนะเว้ยเวน
<laughs> ก็มึงไม่ตายไง โอ้โหกระจอกสุดเลยมีผลปีศาจปะวะ
ถ้ากูฟ้าไปหมดแล้วไม่มีหรอก
มีแต่กระสุนไอ้เหี้ย
เห็นเมฆวันนั้นไหม
ไหนวะ
ชึบ
<laughs> เอากูขึ้นไปด้วยดิเพื่อน
กูไม่มีโอเปแล้วเว้ยไอ้สัตว์
เอากูขึ้นไปด้วยดิ เหี้ยกูแม่ง ไม่แฟร์เลยเวลาต้องบินได้ดิ เออ
โอ้ช้าเป็นบ้าเลยเฮีย
เหี้ยเวลาแม่ง กูจะกลับไงเนี่ย
ไปแดกคู่กับยามี
ไอสัตว์ไม่เอายามีมันกูจะไม่เป็นอมตะ
ยามีมันก็โลเกียเลย
มึง เอากูใช้โซก็ได้เหี้ย พลังแห่งโซ กูจะถล่มฐานทัพเรือแม่งให้หมดเลย กูระเบิดทิ้งไงนะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะปั๊ม กลับมาคืนละ
ไอ้พวกกระจอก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  ต่อยกูไม่เข้าอ่ะทำอะไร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 อ่ะ โดนโดนโดนพวกมึงโดนกูจะเผาให้หมดเลยสัตว์ พวกมึงอ่ะเนี่ยกูเผาให้หมดเลยอ่ะนี่อันนี้เอาติดไฟอ่ะติดไฟเอาติดไฟเอาร้อนเอาร้อนเอาติดไฟเอาร้อน เอาเผาไปทั่วอะไรพวกนี้ เอาตายหมด อันเนี้ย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  นี่ติดไฟไปสัตว์ อะไรอะไรอ่ะปืนไฟนะครับ
เฮ้ยกูใช้ skill ไฟได้
ฮะ
<laughs>
นั่นมันพลังกู เอ้าเฮียมึงใช้ skill ไฟได้จริงเหรอ
เออ
เอาเฮีย เอาใช่ไหมมีโจรสลัดอยู่นี่ด้วยวะ
เดินเข้าไปวะ
นี่
ไอ้เหี้ยมึงพังจริงนะไอ้สัตว์เอ้ย
เอาพังทิ้งเลยดิค่อยหาใหม่มันไม่มีประโยชน์แล้ว มัดเพิง โอ้ยเฮียมันสัตว์ เดี๋ยวต้องระเบิดจากด้านบน มึงแม่งโกงอ่ะ ไอ้เหี้ยเต่ามึงแม่งโคตรโกงเลยมา
<laughs> เอาหมัดเพลิงไป
พลังก็ พลังกูมึงเอาพลังกูไปใช้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันขึ้นมาเองอ่ะ
ไม่แฟร์ โคตรไม่แฟร์เลย อันนั้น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 นี่ม่านเพลิง
อืม เอากูติดไฟกูติดไฟเอากูติดไฟ
เอาม่านเพลิงเอาหมัดเพลิง เอาโดนนะครับเราตายนะครับตายนะครับ เฮ้ยพวกนักโทษนี่กระจอกจริงๆเลยวะ แล้วพลังกูมันสุดยอดวะ
ติดไฟด้วยอะครับโอ้
มึงมันก็โกงเกินนี่บางที
โอ้
ทำไมกูมีแต่พลังกูไม่มีพลังมึงวะ
อ๋อก็กากอะครับ
พูดมากกูฆ่าทิ้งแม่งเลย
ฆ่าได้ก็ฆ่าดิ
เออ ปากแม่งแซ่บว่ะ
ก็ปวดแสงก็ปวดไฟอะครับเอาอะไรอะ
ไอ้เหี้ยมึงได้พลังสองผลวะมึงไม่ตายเหรอ
เงื้อ
ไม่ใช้พลังกูได้จริงด้วย อันนี้พลังแสงไอ้สัตว์ไม่ใช่พลังไฟ
อ๋อนี่พลังไฟ
ฮะ กูเริ่มไม่ขำละ กูเริ่มไม่ขำแล้วต้องออกเกมเข้าใหม่ดิออกเกมเข้าใหม่ดิ
เอาอยู่ไหม
เอ้ากูตาย
เฮ้ย
เอ้ามึงฆ่ากู
กูไม่ได้ฆ่ามึงไอ้สัตว์ เอาแล้ว
ฮะ
มึงโง่ได้ละ
ฮะเอาพลังหายเอาของกูทุกอย่างหายหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอาใหม่เดี๋ยว
เอา ไอ้เหี้ยโดริกิกูเริ่มใหม่หมดเลยไอ้เต่า เอาไอ้เหี้ยกูจะปั๊มโอ้ย ไอ้สัตว์ EP นี้จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเต่า